สติปัฏฐานสุตตัง เอวัมเมสุตังข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่าเอกังสมยังภควากุรุสุวิหารติกัมมาสธัมมังนามะกุรุนังนิกโม สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในแคว้นกุรุทั้งหลายทรงอาศัยนิคมหนึ่งของชาวกุรุชื่อว่ากัมมาสธัมมะ ตัตระโคภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระดันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสง ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระเจ้าข้าภควาเอตดโวจาพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระพุทธภาษิตนี้ว่า เอกายโนอายังภิกขเวมะโก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทางนี้เป็นหนทางอันเอกสัตตานังวิสุทธิยาเพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์โสกาปริเดวานังสมติกมายะเพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรทุกขโดมนาสานังอัตถังขมายะเพื่อความดับไปแห่งทุกข์และโทมนัสยายาสะอธิขมายะเพื่อบรรลุญายธรรมนิพพานาสัจฉิกิริยายะเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งยะดิดังจัตตารโรสติปัฏฐานา หนทางนี้คือสติปัฏฐานสี่กตาเมจัตตารโรสติปัฏฐานสี่เป็นไฉน อิทาภิกขเวภิกขุดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้กายเยกายานุปัสสิวิหารติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินยะโลเกอภิชาโดมนาสังมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกเสียได้หนึ่งเวทนาสุเวทนานุมัสสีวิหารติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินยะโลเกอภิชาโดมนาสัง มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกเสียได้หนึ่งจิตเตจิตานุปัสสีวิหารติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินยะโลเกอภิชาโดมนาสังมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกเสียได้หนึ่งธัมเมตุธัมมานุปัสสีวิหารติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินยะโลเกอภิชาโดมนาสังมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกเสียได้หนึ่ง